กราบทักทายครับผม ทีนี้ต้อนรับสู่ World War Z อันนี้ผมเพิ่งเล่นไปได้1วัน วันนี้ผมจะมารีวิวเกมอย่างคร่าวๆ กับเกมนี้ครับ World War Z หรือฝูงห่ามหาซอมบี้ ถล่ม หรือพูดง่ายเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้นะ คล้ายๆ Left 4 Dead ที่คุณบอกว่าคล้าย Left 4 Dead ก๊อปกันมาหรือเปล่า ก็ให้คิดเอาเอง แต่ว่าก็มีความคล้ายคลึงกันมาก แต่ว่าสิ่งที่ได้จากอันนี้คือ แม่งฝูงเยอะมาก มันเป็นฝูงเหมือนในหนังที่ใครเคยดู World War Z แล้วก็ รอภาคต่อบอกเลยครับผมไม่มีภาคต่อ <laughs> มานานมากแล้ว ก็น่าจะจบกันไปแล้ว แต่ว่าเกม มีต่อแน่นอน คือผู้กำกับเกมนี้ได้แรงบันดาลใจจากหนังเรื่องพวกฝูงซอมบี้ที่มันไหลถล่มไหลเข้ามา อย่ารีรอชักช้า เราไปดูตัวเกมก่อน พอเข้ามาแล้วเราก็จะพบกับโหมด Co-op Champion Multiplayer สองนี้แตกต่างกันนะครับ Co-op Champion ก็คือเนื้อเรื่อง สามารถเล่นกับเพื่อนได้และหรือออฟไลน์ก็ได้ Multiplayer คือออนไลน์เท่านั้น ซึ่งสองอันเนี้ยจะแตกต่างกัน ทั้งสายอาชีพและ skill อันที่ 3 Collection Setting เราอันนี้ออกแน่นอน เอา Setting ก่อนแล้วกัน คือคลิปนี้ผมจะพูดไว้ก่อนว่าผมจะไม่มีการตัดต่อ เพราะว่าขี้เกียจเอง คือบางคนเข้ามาแล้ว Setting อันดับแรกก็คือ ตัวพวก วิดีโอ เกมนี้จะเป็นใช้ DirectX 11 เกมนี้กินสเปคไหม บอกเลยว่าไม่กิน ไม่กิน VSync ผม off VSync ผม off run ได้ 200 กว่าเฟรม ซึ่งเหลือๆ controller สิ่งที่แนะนำให้ปรับอันดับแรกคือเมาส์ Sensitive เข้ามาเกมครั้งแรกแม่งเมาส์ไวแล้วปรับไม่เจอเกมนี้ผมบอกเลยมันไม่ได้อยู่ใน controller ครับ มันอยู่ในแคมเมรา และอยู่ในโหมดเมาส์ ปรับ Sensitive ตอนแรกจะเป็น 10 แนะนำว่าถ้าจะปรับให้เท่ากับเกมธรรมดาก็เป็น 5 เป็น 6 โอเค แนะนำแค่นี้พอ Collection Character ในเกมนี้มีหลายคน ซึ่งในโหมด Co-op Champion นั้น เราจะไม่สามารถเลื่อนได้ทุกคนนะครับ อย่างเช่นซามูไร คนนี้ เราจะเลือกได้เฉพาะ ในด่านญี่ปุ่นเท่านั้นโคตรเท่เลยตอนแรกผมเล่นนิวยอร์กแม่งไม่มีให้เลือกวะ เพราะมันอยู่ในญี่ปุ่นอันนี้อยู่ในนิวยอร์กผมชอบหมีอ้าวไม่มีหมีอ๋อนี่กระเป๋าหมี เอาวันนี้เอา Co-op Champion กันแล้วกัน Co-op Champion จะมีออนไลน์กับออฟไลน์ ซึ่งถ้าเล่นออฟไลน์คือเล่นคนเดียวและอีก3ตัวเป็นบอท แต่ถ้าเล่นออนไลน์นี่บอกเลยมัน เข้ามาแล้วอันดับแรกคือ Difficulty มีอะไร Easy Normal Hard Very Hard Insane แต่ละอันเนี่ยบอกเลยว่าค่า EXP กับเงินที่ได้แตกต่างกันออกไป เพราะมันยากจริงๆ Easy ง่าย Normal ผมเล่น Capture แรก Capture แรกยังไม่ผ่านเลยครับแค่ normal คือว่าการเล่น normal เนี่ยก็คือเราต้องมีเลเวลของตัวละครสัก 5 บอกเลยเห็นป่ะผมเล่น easy ก่อนแล้วกัน easy
Two MLRS barrages dug in on the Sawmill River Parkway.
นิวยอร์ก ด่านแรกเลยครับ capture แรก ก่อนจะเลือกบท เลือกคลาสก่อน คลาสเกมนี้มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 คลาสเลย6คลาส 6คลาสอธิบายคร่าวๆ6คลาสนี้ Gunslinger ก็คือสายยิงกันแหละ ก็ตามสายเลย สายยิงตามเลเวล1นี่เราจะให้เลือกว่าเป็นสายระเบิด สาย Impact นี่เพิ่มกระสุน มันก็จะให้อัพตามเลเวลเรื่อยๆคือเราจะเลือกสายของเพิ่มกระสุนก็ดีนะยิงหัวมีโอกาสเพิ่มกระสุน 5% อะไรประมาณนี้ Hellrisher นี้จะเป็นสายปาระเบิด C4 คืออันนี้ก็ต้องลองดูเพิ่มกระเป๋า Medic ง่ายๆก็สายพยาบาลคือสายพยาบาลนี่จำเป็นมากนะฮะคือในทีมนี่ควรจะมีนะเพิ่มเลือดมากขึ้น 10% คือเร็วขึ้น 50% อะไรเนี่ยอันนี้ฉีดวุฒเกาะ ฉีดภูมิคุ้มกันคือมันจะมีเลือดและมีภูมิคุ้มกันคือตัว Medic ใช้ได้คือฉีดไปปุ๊บเพิ่มอีกหลอดหนึ่งทำให้เราถึกขึ้นคือในทีมควรจะมีนะ4ควรจะมี1ผมว่าก็ดีนะ Fixer ตัวนี้จะเป็นพวกเน้นสายกระสุนก็บวกสายกระสุนบวกกระเป๋า supply อะไรประมาณเนี้ย สายกระสุน Slasher สายอาวุธประชิดโอเคสายอาวุธประชิดการฟันตัวนี้จะพิเศษถ้าเราใช้อาวุธฟันนี่คือกดฟันมันฟันได้ทีละตัวแต่ตัวเนี้ยแม่งฟันโดน2เว้ยฟันโดน2ดีประชิดแม่งมัน Exterminator ก็ประมาณสายระเบิดไฟสายระเบิดไฟอันนี้จะมี stun gun ด้วยคือปืนช็อตมั้งคือประมาณว่าระเบิดไฟกว้างขึ้นแรงขึ้นนานขึ้นส่วนมากที่เขาจะเล่นกันคือ Gunslinger คือง่ายๆยิงไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็อาชีพที่2คือ C4 Medic ส่วนมากจะมีอันนี้ Slasher ก็มีคนเล่นบ้าง สำหรับสายฟันนะ โอเค Weapon Info คือการอัพปืนถ้าเราใช้ปืน อะไรบ่อยๆมันก็สามารถ อัพเวลเป็นเวล2และสามารถแต่งได้แต่งแม็ก คือว่าง่ายก็แต่งปืนนั่นแหละ ปืนมีเยอะมาก มีก็ปลดล็อกได้นะครับผมโอเคผม episode แรกเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงพูดมานานละ ด่านแรกเลย คือกดไปปุ๊บ แล้วเราก็จะมีให้เลือก character ไอ้อ้วน ไอ้หมี คือแต่ละด่านก็จะมี character แตกกันไปเช่นด่านนี้ก็จะมีพวกฝรั่งอะนิวยอร์กจะไม่มีไอ้ซามูไรนะไม่มีแน่นอน คือก็รอคนเข้ามาครับ เลือกคลาสลืมเลือกคลาสนี่ Gunslinger เลือกตรงนี้ครับเลือกคลาส อุ้ยแต่มันกัน2ตัวว่ะ ready ครับ ready โอเคไปก่อน2ตัวก่อน โอเค โอ้ยเราเข้ามามันลงมาข้างล่างเลยนี่หว่า คือจะมีปืน1ปืน2และปืนที่3คือต้องเป็น special กันคือเราต้องเก็บเอาให้ตามหา supply case โอเค ผมจะตามหา supply case 2/5 ละ
Grabbed a supply box. Heading back with it.
คือถ้าเราเล่นกับ bot
Found a box.
มันจะ ไม่มาช่วยเราหาเลยมันจะตามตัวเราอย่างเดียว
Bringing it back to the train.
ทำไม
I did what you said.
มึงจะให้กูหิวให้เลยโอ้โหมึงใช้กันเปลืองอ่ะ
We gotta go!
กูมาถึงกูยังไม่ทันทำอะไรเลย มึงเติมเลือดกันละ
Where are you hiding, Creeper?
แล้วบอทก็ โง่นะ
When are we gonna leave?
เอาเครื่องบิน เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง
Whack job.
โอ้เชี่ยมาแล้วกูจะเปลี่ยนปืนอยู่
I'll take what I can get.
ชอบปืนนี้มากเลย
I did what you said.
กดฟัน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 
Eyes open, we gotta hide.
โอ้ยยิงเพื่อนกันเองไม่ได้บอกลืมไป ยิงเพื่อนกันเองเลือดลดนะ ฮะ
Gas bag, moving in.
นี่คือ special ซอมบี้คือตัวตดแนะนำให้ยิงไกลๆ
Gas bag gone.
เลย
Watch for the cloud.
อันดับแรกเติมกระสุนที่เคสใหญ่ เปลี่ยนปืนได้อันนี้จะเป็นระเบิด grenade แล้วแต่ตัวละครนี้จะเป็นระเบิดกับปืน ปืนสั้น
Come on, creep.
ไม่มาสักทีอ่ะ คือรอเพื่อนอีกคนนึงแล้วมัน เอ้ย reload reload reload
We got a bull! We gotta go.
โอ้ยเฮียเอ้ยโอ้ยแม่งมาว่ะ special ซอมบี้ตัวใหญ่ มันจะโหด เฮ้ยผมต้องถอยก่อน โอ้ยเหี้ยตัว คือผมประมาทไป มันไม่มีใครช่วยผมบอทก็ไม่ช่วยบอทก็ตาย ถ้าเราไม่มีคนเพื่อนช่วยเราก็จะโดนทุบอย่างนี้จนตายนะฮะ เพื่อน help me
It won't let go!
โอ้โห
Bull's gonna charge!
Drop that screamer! Ah! Let's go, people, on the train!
Oh my God.
เออ people on the train
Oh, we're making too much noise. They're gonna come. I'm okay. We gotta go now!
คือพูด ง่ายเพื่อนไม่ยอม มาทีแรกอ่ะ
Do you want to drive?
Drive the train!
I'm trying!
Back up!
ชอบ SMG นี้มากเลยเราสาย MG มา
Jaws that bite and claws that catch!
โอ้ ไม่น่า รอมันเลย
Who'll beware the Jabberwock, my son? <laughs>
Crazy son of a bitch.
Crazy son of a bitch with a train! Boop, boop!
คือมันก็เหมือนมันก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็น ตรงเหงื่อแตกเลย โอเคแล้วก็ต่อรถไฟมา
This can't be good.
I don't trust this psycho.
Roy! Roy, open up! Open the door, you twat!
พูดว่าเกมนี้ก็เปิดขายถ้าเป็นเวอร์ชัน
Roy!
PC นะก็อยู่ใน Epic Game ราคาประมาณ900 บาท ซึ่งถามว่าคุ้มไหม ก็ถ้าอยากเล่นก็คุ้มนะ ถ้าคนชอบเกมแนวนี้ จะเป็นออก Third Person
What's going on?
Well, it appears my associate on the other side of this door is either passed out drunk or deceased.
We'll check it out.
Stay on the radio.
สองชั้น ไฟ door controller โอเค ตามผมมาคือพูดง่ายบอทผมไม่ค่อยชอบบอทอย่างหนึ่งคือมันตามอ่ะ
We ain't alone.
เอออย่าหลอกกูกูรู้อย่าหลอกกู ซอมบี้ไว้ใจ ไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ อย่าเสียงทำเสียงดังดิ
Loading out GV. We reached a closed gate.
Ah, yeah. Now, we rigged those up so the Zeke couldn't stumble in.
คือพยายามเน้นยิงหัวไว้จะดีที่สุด
There's multiple switches to open them. Some of them are on timers.
ใช่ปะ door location
Have fun!
Frick.
Check around for the switch.
อ๋อเจอแล้ว กดสวิตช์ เข้าไป
Flip the next switch.
สวิตช์สับขันเอาปึ๊บโอเคเอาโอ้โหอี
That's all of us.
ฮา
Eyes open, we gotta hide her.
เอ้ย สายฟันเว้ย
Reloading!
Another locked gate.
Special ซอมบี้ เอ้ยเอ้ยแม่ลอก
Does anyone see a switch?
เฮ้ยโอ้โหนึกว่าติดอะไร โอเคก็ทำตาม mission ไปเรื่อยๆ
Flip the next switch.
โอ้ย special gun นี่ไง special gun ปืนที่3
Welcome home. Anybody want seconds?
เปิดเคส
Gotta be something.
บึ้งปืนกลโอเคขอปืน M16 แล้วกัน
I'll take what I can get.
พิมพ์คอมปั๊บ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 โอ เคเปิดประตู
The tunnel door is opening.
ลูกซอง ลูก กระสุน
Noise is gonna bring 'em in.
Oh, bugger, look at that! I can't get the engine running.
โอเคประจำบาน
Oh, I guess you'll have to fight 'em without me.
อันนี้ระบบ ตั้งปืนกล
Get ready! 50 caliber.
มี C4 อยู่อ่ะ
This will chew 'em up.
คือ defense position ก็ตาม
Reloading.
ที่มันบอก defense position ก็ defense position ไป โอ้โห ไม่ไหวแล้ว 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 ไม่ไหวแล้ว
They're powering up!
Reloading.
มาอีกแล้ววะ ได้ปะเพื่อนคุ้มกันไปเดี๋ยวยิงพวกนี้ให้
Who wants more?
โอ้ยมันไหลมาเป็นน้ำเลยครับผม มาแล้วมาแล้วของจริงมาแล้วโอ้ยไอ้พวกปลวก ปาระเบิดไป
The fan switch. That should turn on the ventilation.
คือ Active
Stay together!
Condition System คือน่าจะเป็น
Creeper's close!
The gas level's dropping.
ระบบดูดควัน
It's only venting out the upper floor.
1/3
Let's go.
โอ้
Next level should be safe.
ย ผมว่าไงเราต้องเคลียร์ทีละชั้นนะครับ
Loading ammo!
ไปดิเพื่อนอย่าให้กูนำอย่างเดียวมึงให้ผู้หญิงตัวเล็กๆนำนะวะ
Air's good down here.
It's not gonna be safe down there until we air it out.
Shit. This vent panel's missing a key. Stevie, what do we do?
Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers for a key.
ยังบอกไม่ได้เหมือนหาคีย์อะไรสักอย่าง
And look for the key!
Gas bag done.
โอเค
Finger on.
ดีก่อนหาคีย์เอาตัวให้รอดก่อนละโก กระสุนหมดเว้ย
Zeke don't seem to give a damn about the gas.
คือเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากมายนะครับเกมนี้
We're stuck here until we get the key.
Get some!
Ammo break!
คือไม่ต้องตามแต่กู
This guy doesn't have the key.
ได้ไหม คือมึงตามแต่กูอะ
Eyes open, we gotta hide.
เฮ้ยมันให้ไฟล์
Guys, we gotta search bodies for the key.
ยังไม่เจอคีย์นึกว่าเจอแล้วนะ เอออะไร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  อะไรจะเบ่งกล้ามทำไม
Reloading!
อยู่ในสถานไม่เจอไหม
This guy doesn't have the key.
ไม่เจอ ยังไม่เจอ
We're stuck here until we get the key.
อีก มึงตามผู้หญิงตัวเล็กๆให้ผู้หญิงตัวเล็กๆเป็นผู้นำ รู้ไหมดูตุ๊กตาข้างหลังดิแอปเบลน่าดูเลย เรายังไม่เจอเราก็ต้องหาต่อไป อยู่ในศพทหารนี่แหละครับผม
Found the key.
ได้แล้ว
Heading to the control panel.
Active เหมือนเดิม เครื่องดูดกลิ่น มี3อัน เราเปิดได้แล้ว1อัน
Gone, but the stink lingers.
The gas level's dropping.
ดูดต่อ ไป
We can drop down a level.
คลิปจะซ่า แต่ต่อไปมันอยู่ข้างล่างว่ะ กลิ่นแรงใช้ได้ครับผมข้างล่าง
No key here either.
โนคีแล้วโนคี
What?
คีอะไรเนี่ยคี นักดนตรีเปล่า
Come on. Oh, find the freaking key.
There's some down below this gas.
ไม่ได้ โอ้
We got no choice.
ไฟระเบิดไป
We gotta go down.
แดก โอ้โอ้
You want more?
ระเบิดก่อน เออกูรู้ กูยิงมึงอ่ะ คีอยู่ไหน คีอยู่ไหน คีอยู่ไหน
No key here.
โนคี มึงไม่ช่วยกูหาแล้วมึงจะลงมาทำไม
No key here.
โนคีอีกแล้วกูตายแน่
Got the key.
เจอคีแล้ว โอ้ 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 ตาย ตาย เพื่อนไม่ทำอะไรเลยกูตายเวอร์แล้วครับตอนนี้อยู่ช่วงเหลอ เมาควันเมาตด ซอมบี้
Where are you hiding?
โอเค
Hallelujah! I was one lost key away from blowing my brains out.
ล้างแผลก่อน นี่คือการเพิ่มเลือดเอาน้ำล้างมือ
Last level down and we get out of here.
This tunnel looks like the right way.
โหลดควันหมดแล้วก็ไปได้กับภารกิจนี้ โอ
Gas valve.
้
Eyes open, you gotta hide it.
เอาตามจริงเราไม่ได้ค่อยตายกับซอมบี้หรอกเราตายเพราะเพื่อนกันเองเจ็บหัวขาด
Loading ammo!
เออ หัวขาดหมดครับผม เราจะไป chapter ต่อไปแล้ว
Where are you hiding, people?
เออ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  ไม่อยากหน้าเล้าอย่ามาห้าวกับพี่น้อง F16 ดีวะ F16 นี่แหละแจ่มสุด ไปกันต่อ
Let's go.
เฮ้ยอย่า
I guess now we go up.
Go to top tower
Oh, shit! Feet coming from up top!
ไปเร็ว
Shit! They're dropping! Run!
โอ้ยมันไหลมาอีกแล้ว ฝูงหาอะไรวะเนี่ย
Somebody shot me.
Fire in the hole!
โอ้ยไอ้ข้างบนไม่ไหนข้างล่างนี่ เอ้ย เอ้ยเอ้ย
Damn it! They're falling! Go! Reloading! Ah!
อะไรของอะไรของพี่ป้าอะไรของมึงอะไร
I'm surrounded.
พี่สายบูไอ้น้อง
Anybody else?
อ๋อค่อยๆเคลียร์ไปครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Damn it! They're falling! Go! More.
ยันไว้ดิยันไว้ยันไว้พวกยันไว้อย่าให้มันมา มีเท่านี้เท่าไหร่กระสุนก็ไม่พอหรอก
Everybody get some?
ยังไม่พอว่ะ เอ้าตัวหลังมา
Who wants some?
Reloading! Holy shit! They're diving right at us! Go! Stay back!
ต้องไปว่ะเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว โอ้โอ้ หนีกันแล้วเพื่อนเพื่อนเร็วหนีมา เราอยู่นี้กระสุนก็หมดเปล่า
Everybody get together.
Close the damn doors!
There's more where that came from.
Everybody good? Let's move.
เร็ว
That was close.
Something. That never gets easier.
ล้างแผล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 ล้าง แผล
I'm okay. I need meds.
Well, I've underestimated you. If I was a betting man, I'd have just lost my ass. Now open the door!
Well, hit the door switch.
โดนไม่ได้
Eyes open. We got Bull's gonna charge!
โอ้โห
Everybody needs to regroup.
โอ้ยเหี้ยมันหลบมาได้
Couldn't get him off.
โอ้ย
Heads up! Bull!
เพื่อนไปอยู่นู้นหมดเลยอะเพื่อน
Big gun set. Where are you hiding, Creeper? Reloading!
Bull is down.
Yeah.
ฟังแกรนิต
You're slowing us down. Regroup.
เพื่อนไม่ทำอะไร กันเลยอะเพื่อน
Let's go.
Door should be opening. Swarm heading this way! Keep them away from the train!
โอ้ยไอตัว พวกนี้มันไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดามัน special ซอมบี้
Looks like Black Friday in here! Hey! Hey! There's a tunnel boring machine next to the train!
มาแล้วมา แล้ว
Turn it on and leave some skid marks! <laughs>
Yeah! Racking them up!
โอ้โห ไรเฟิลปืนยิงไรเฟิลแรง
We gotta keep them off the train!
ถึงด้วยแล้วกัน
Come to mama. 50 caliber.
ตั้งปืนกลตั้ง ปืนกล
This will chew him up.
They're climbing!
We gotta keep them off the train!
ตั้งปืนกล แล้วก็ปืนกลแล้วก็ปืนกล
Anybody else? Shit! They're coming!
Somebody shut up the screen.
ได้เลยพวกหานี่ไอ้
Show's over.
หา
Screamer down.
มากันแล้ว
Protect the train!
โอ้ยไอ้
Fire in the hole! They're powering up!
ตุ๊กแก มึงไม่ใช่ซอมบี้มึงเป็นตุ๊กแก
Who wants more?
โอ้ย
Loading ammo!
Yeah, thanks.
ต้อง ยันว่ะ
Thought you had me there.
กว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไปแล้ว ออกก่อน
Grenade is live!
โอ้โหพวกตุ๊กแกมันรุนแรงว่ะ กระสุนจะหมด โอ
Anybody else?
้ยโอ้ย เดี๋ยวก็เล่น easy ล่วงเป็นยุงเลย เติมกระสุน เติมระเบิด เสีย special ซอมบี้มาอีกแล้ว
Who wants more? Reloading!
เอ้ย
We got a bull!
มาอีกแล้วมาแล้วมาแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่มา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 
Inside the train!
Defend the train เอาตัวเองยังไม่รอดเลย
Bull's finally down. Anybody else? Fire in the hole!
Oh, shit!
Who shot me?
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เติมระเบิด เติมกระสุน โอเคเพื่อน defend ไว้
Son of a... Who shot me?
เพื่อนจะมาโอ๊ยข้างบนมาอีก
Grenade is live!
Yeah, baby! <laughs> Oh, that never gets old.
Getting the fuck out of here.
โอเค
Hallelujah! Oh, the day of miracles has come! Well, thanks for the assistance, my darlings. I'll see you later.
You can't leave us here!
Son of a bitch!
Take him out!
Whoa, whoa, Jesus! Honestly, you Yanks have no sense of humour. Now hurry up and get on a bloody train.
ผมขอจบกับกันไปแค่2 EP ก่อนไอ้2 episode ก่อน ไม่ใช่2 episode 2 capture ใน1 episode ก่อน คือถ้า ชอบใจก็ หรือไม่ชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ คือ ค่อยว่ากันต่ออันนี้ผมก็ ตอนแรกก็จะไม่อยากต่อคือคลิปสดๆด่วนๆเลยโอเค ฝากกด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับผม